เฮ้ยทิชชู่มันกันได้ไง
อัน วันนี้จะมาทดลองวิทยาศาสตร์การไหลของน้ำหนึ่งกระดาษทิชชู่สอง
น้ำไม่ใช่เหรอ
แก้วน้ำ สามกรรไกร
อ่ากระดาษทิชชู่ใช้กี่แผ่น
สามแผ่น
โอเคอันดับแรกทำไงต่อ
อันดับแรกที่เอาอันนี้เอาไว้นี้
ต้องเติมน้ำก่อนเปล่า
เติมน้ำก่อน
อ่า อ่าเติมน้ำเต็มปะ
เต็ม
อ่าเติมน้ำเต็ม อันดับสอง
อันดับสองให้เอากระดาษทิชชู่มาไว้ตรงนี้
อ่ากระดาษทิชชู่ครอบไว้
แล้วก็เอากรรไกร ตัด พับอย่างนี้ก็ได้ ก็ตัด แล้วก็ มาทดลองกันเลย
อันนี้คือเราจะเทแล้วน้ำมันจะไม่ไหลออกใช่ไหม
ใช่
อ่าลองดูสิน้ำไม่ออกอ่ะเอ้ยเจ๋งอ่ะน้ำไม่ออกอ่ะ
แต่น้ำมันออกมานิดนึง
เอ้ยกระดาษทิชชู่มันสามารถที่จะปิดได้เหรอ
ใช่
ยอดเลย
อืม
ไหนพอดูดิ เฮ้ยนี่มันเป็นนั่นก็มีน้ำอยู่เนี่ย เฮ้ยทิชชู่มันกันได้ไง
พอ